สวัสดีครับ ผมนายปรัชวิชญ์ บุญยะวันตังนะครับ จากผลงานคล้ายว่าน่านเพิ่งพ้นผ่านไม่นานนักนะครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ1รางวัลเซเว่นบุ๊คอวอร์ดประเภทนวนิยายขนาดสั้นครับ ส่วนตัวชอบอ่านหนังสืออยู่แล้ว แล้วก็ ชอบเล่าเรื่องก็เลยเขียน สั้นๆไม่ค่อยเป็นครับก็เลยเขียนยาวๆ แล้วก็เล่าเป็นนิยายครับ รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้รับรางวัลเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วนะครับ ก็ ดีใจที่ผลงานของเรามี ผู้อ่านและก็ผ่านก็สู่รอบรางวัลครับอยากฝากถึงน้องๆที่ชอบเขียนชอบอ่านนะครับ ให้ร่วมกันส่งผลงานเซเว่นบุ๊คอวอร์ดนะครับ มีหลากหลายประเภทให้ น้องๆส่งกันนะครับ เพราะว่าผมก็ ยังไม่มีเล่มเป็นของตัวเองนะครับ แต่ก็ พิมพ์ส่งแบบต้นฉบับมาก็ได้ครับ